แข่งกันแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องจะไปสิพาไปหลอดจ้า
สาหูบ่ได้เรื่องชาการ ช่วงออกพรรษาบ่ได้เขาจะนั่นเสือเสืออย่างเดียวเฮานี่ของพ่อวันหันพ่อบ้านโต เอา อันโบนี่
มันคือแยกกันไป
นี่หากมานี่นะเฮาจะไปไกลเรือชนะเรือแชมป์ไปนี่ไปเหาะเรือปังไปนี่ อืม
น่ากินมาก ขนม โอ้ยยังไม่ได้ข้าวกินเลย ขนมหวานพี่น้องเบิ่ง
อันเสกเกาอีสานพี่น้อง เด็กน้อยไปไสวะ โตเจอแล้ว
เอาแต่
ได้ยังแน่ไปเลาะนะ
โอ้ เอาดูแล้วอ๋อ
นี่กองเจ้าไผ่ก็ได้พี่น้อง
มาแล้วครับท่านผู้ชม
ชุดสองตัวด้าได้สองตัวได้จ้าสีแดงกับสีขาวพี่น้อง
ระหว่างสามลำคัดเอาหนึ่งกับสองสามไม่อยากจะได้ยิน
นี่
ร่องน้ำหนึ่งเพชรจัดคำจากบ้านไปต่อ
ไปไปสูงไปพายเรือ
ตีตายขึ้นมาเลย ร่องน้ำสองพรไพวัน
เอาพระเจ้ามาเลยเฮือนะ
ไม่ยอมนะสำหรับเพชรดัดคำตอนนี้จะไปไหนมองซ้ายมองขวาหัวเรือจะเท่ากันอยู่เพชรดัดคำอยู่ตั้งฝั่งครับใส่เสื้อสีน้ำเงินเอาละครับสับแล้วสับแล้วพรไพเมืองก็เริ่มแทงขึ้นมาแทงขึ้นมาหนุ่มดาวโพนตำแหน่งประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโนนตาลอัดเป็นประกันเอาว่ายังไงจำนันศรีสวัสดิ์กันนั่นเองเอาละเว้ยหัวเรือทั้งสามลำนี้ไม่ใครได้เปรียบเสียเปรียบตี ตี ตีเอาแล้วเอาตีขึ้นมาเพชรดันคำเพชรดันคำแล้วเบียดแล้วเสียดแล้วสีหัวเรือทั้งสองลำหัวไปทั้งปัดหัวมีหัวท้ายเป็นไงว่าไงพรไปมีคนพรไปมันหนุ่มหน้าโพเพชรดันคำตอนนี้อัดเบียดเสียสีกันมาแล้วก็เรือสามลำรวดรวดเข้าเส้นชัย ยังไม่ยอมยังไม่ยอมไอ้สุดเอาเห็ดเพชรไอ้สุดคุณไอ้ทั้งอย่า เบรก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  อย่าชักอย่าชักอย่าชักพอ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 แต่มือแต่มือแต่มือผู้ใหญ่ดวงพรที่เป็นลมเป็นเสียผู้ใดเนาะ อย่าเสียประธานชมรม โอ้ยเสียขึ้นบ่เนาะประธานชมรมย่านแพ้อยู่เด้
ให้เขาห่อใหญ่
อย่านได้เฮียอยู่ตำแหน่งนี่ย่านผู้ใหญ่ดวงพรคือเป็นประธานชมรมอยู่ระวังดีๆเฮือบ่มาธรรมดาเมียทองกำปั้นเนี่ยออกจากหน้าผากแล้วมั้ง
อันนี้คน
ผู้ใหญ่ดวงเอ้ยเบิ่งเอาเด้อบาดเบิ่งลูกพี่เจ้าเด้อ
อันนี้คือคนถือของเด้อ
ตายแล้วตายแล้วจะใครเป็นไผพี่น้องทั้งสามลำเด็กกัดกันไม่ยอมปล่อยเลยทั้งเลขาประธานก็มาเลยผู้ใหญ่เต่าผู้ใหญ่หมู่สิบสอง
มากลับ
โอ้ยเพชรดันคำนี่ร่องน้ำหนึ่งนี่มาปั๊บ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 บัดนี้ร่องน้ำ
พี่น้อง สิเห็นบ่ เฮือลำใดสีขาวเนาะ
น้ำไอ้บาง
หารุ่นนะต้นมองนี่แล้วเฮานะ
เราไปถ่าย เอาแม่จิ้วตั้งกล้องค่ะแม่ อุ้ยกล้องนั่งให้ยังมา
เข้าเส้นชัยไปแล้วถ้ามันห่างกันไกลแท้
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่ทันจ้าเสือคือคือกันแท้เรื่องตัวนี้เขา
เอาทีมเดียวกัน
บ่ทันดอกซุเจ้ากล้องเฮาเขาเขารักใจยังเปิดกล้องบ่ได้
เฮือน้อยกระทาย
เอาเพื่อเพื่อทีมเดียวกันเจอทีมเดียวกัน
เอาแม่
เขาไปหลินน้ำมู เลยเห็นกันเขาเลยนำ เลยนำมาอยู่พี่
เจ้าเห็นนางอ่อนแหละ ปอแก้ว
อยู่แล้ว อยู่ใกล้
เขาเห็นอยู่ในนางอ่อนน่ะ มาดูเบียร์ตุ๊กปังน่ะ ง่ายมองแล้วมันแดด ไปหานางเบิ่งเฮือแถว
เฮาก็กินมา เบ้อ มามามาติ เอาใหม่
โอ้ยคักเลย
เอาละครับหัวใจไทยคนเราก็เปลี่ยนหมวกสิงห์แดงหัวสิงห์หัวสิงห์กับ สิงห์ แล้วครับโคสิงห์ว่าไงว่าไงหนุ่มนาโพหนุ่มนาโพแต่หนีหนีตามขึ้นมาหนุ่มนาโพขอแล้วผมมาเป็นขอแล้วจ้า
ขอได้ขอไปขอได้สับได้สับไปเอาไว้ผลหลวงพ่อเพียงระเบิดได้ผลบอกว่าดีอันดีอันดีหนุ่มนะพอหนุ่มนะพอจี้มาอันจี้มันจะแสงได้ได้ได้ดาวเพียงดาวพอดาวเพียงพอเรียก
นาโพเอาละครับหนุ่มนาโพหนุ่มนาโพน้องพ่อเพียรพ่อเพียรหลวงพ่อเพียรเข้าแบบลึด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 จืด โอ้เส้นชัยนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยทำให้ปลาขาวเนี่ย้
โอ ย
ปลาขาวเนี่ยดื่มน้ำหมดขวดเลย
พอหลวงพ่อเพี้ยนนี่นั่งหัวสั่งการโดยโค้ชสิงห์โค้ชสิงห์นะครับผู้สั่งการผู้เคาะคือกันทั้งขุนกังบวกกันทั้งแพ่งสีเอาระบวกได้บวกนะครับท่านผู้ชมครับ
วัน
หลวงพ่อเพี้ยนนี่กินเล็กกินขางมาจากที่ไหนนี่
ไปบางเศร้านิ้วไปกับว่าหลวงพ่อเพี้ยนประจมมนต์บ่ได้ดอกเพิ่นว่าพิลึกพิโล
กำนันศรีสวัสดิ์กำนันเล่เหงื่อแตกพุดพุดพุดออกมานั่นเอากันได้
ไปเลาะก่อนพี่น้อง
ครับผลการแข่งขันในเรือประเภท
พามาเชียร์เรือ
สี่สิบฝีพายครับอาจารย์แสวง ร่องน้ำแดงนั้นจะเป็น
ว่าไงปอมันดีจากพี่น้องทางบ้านดงตำบลบ้านแจ้งสั่งอัดขึ้นมาว่าไงผู้ใหญ่บรรจงแข็งแรงตอนนี้หัวเพียงหัวตายไปไกลและบังพรไพมลแล้วก็พอมันดีครับดูการลงพายดูการลงพายของปอมนตรีอยู่น้ำเงินโอ้ซับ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 เป็นหมดเลยดูการพายของพรมนเอาแล้วครับพอสั่งแล้วพอสั่งแล้วไว้พรมนไม่ยอมตอนนี้พรมนไม่ยอมไม่ยอมใครขอนิดเดียวขอนิดเดียวไม่ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ขอนิดเดียวขออีกห้าสิบไปพอไปหมดทันไม่ทันทันไม่ทันพอมนตรีหนีก่อนกันว่าของทางด้านพรพมิมลรอดไม่รอดเรือผู้สองลำหัวที่หัวตายยังไงอยู่อีกประมาณห้าสิบเมตรใจว่าไงปอมตีพอไปหมดปอมันตีพอไปหมดสั่งเคาะเคาะเร็วทั่วทั่วทั่วเอาเส้นใจโอ้ยผู้แข็งอยู่นะพี่คืออาจารย์สุภาพกันเยอะ
โอ้ยแต่เหตุบาปบางไส้ไปเอาละครับไม่ยอมพอมาถึงจุดทุ่นหน้า
มาเจอกับฉลับเหมือนของพิจโลวัดกับคุณว่าโลกโลกนี้หนีแล้วจ้านำอยู่ตอนนี้นิดเดียวนิดเดียววัดตระกูลนวาร่องน้ำน้ำเงินนำอยู่นิดเดียวหนึ่งข้อจอหนึ่งข้อจอสบีบันขอแรงหน่อยสบีบันขอแรงขึ้นมาหน่อยสู้เต็มที่ไม่ต้องสนไม่ต้องว่าจะทันแล้วจะทันแล้วจะทันแล้วขอนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวสบีบันหันซ้ายขอลุยลุยแรงแล้วเอาลงไปซัดแล้วขึ้นมาลุยแรงแล้วลุยแรงแล้ววัดตระกูลนวายอมหรือไม่ยอมจะยอมไหมสบีบันผ่านหรือไม่เอาผ่านแล้วเว้ยเอาเรือเรือ
โอ้ยสวีวัน โอ้ยเฮีย
ฮะ
กับผูกุ๊กกี้เป็นบุคคลแล้วก็พันตะคุณวาจุงมือนางสาวสวีวัน
ทัน
แชมป์กับรองแชมป์เข้าเส้นชัย เอาเลยครับพี่น้องแชมป์ทั้งชโนดรองแชมป์ทั้งชโนดเมื่อนี้มาพอกันได้เที่ยวนี้โอ้ย
โอ้ยฟังเสียงขาดฟังเสียงปีบเสียงเฮทั้งฟังทั้งไตพี่น้องเอ้ยเป็นปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มขึ้นมา ไม่สวีมันก็สู้แบบขาดค่าเลย ไม่ยอมเงยหัวเลยก้มพายอย่างเดียวช่วงยาวสาวลึกไม่มีการสั่งเคาะสั่งไปเลยอัดเต็มสู่พระทานโบเอ้ย เป็นจังไดเนาะ เออเขาจะไปอยู่กอหรืออยู่ขอเนาะถ้าฟังกรรมการ
เงินเบิดแหละคันบ่แตกไป
บ้านหยังกับบ้านหยังอันนี้ <laughs> จักอยู่ใส ผู้บ่าวสีพาย กลับแล้วจ้าพี่น้องกลับแล้วอันนี้ เฮาไปหล่อบุญเฮาบ่ได้หยังดอกเฮาได้อันนี้ สองลูกพอต้องกินหลาย
สาวไผ่ สาวไผ่จะเป็นซื้อเป็น
ซื้อเป็นได้สองลูก
เบิดเงิน สองพัน บาทจบ ได้หนี เองเริ่มบ่ซื้อต่ออีกยังบ่อยากเตะไปพันเองเบิด สองพัน แล้วก็อย่า ทั้งค่าเรือค่าหยังได้สองพัน
บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง
คุ้มอยู่ เบิด สองพันบาท
ตูดกระตูดแท้ชงไว้ขาดละบอก
ใช่คุ้มคัก อ่าขาดแล้วนะ
ขาเป็นป่องเป็นแป่งเบิดเลย พายุที่เข้ามาอีกแล้วพายุก็ได้
ลืมบอกว่า ให้อยู่ลุ่มสาน้ำเด้อว่าซั่น
เฮาอยู่ สแนน
หันสาน้ำออกเด้อ
เจ้าใดน้องไข่มุกม่วนบ่ หลากหลายสีแฮงพี่น้อง
ชูชีพเอาหนักคู่กันซอยน้อง
เออ คู่แล้วคงสิบเอ็ดโตแม่นบ่
เอากูถอดไม้ลูกซีนมาแน่จักไม้ อัดกูมันไว้เพื่อหัว แม่จะบ่ ปีนบ่ เออดึงปลาบึกออกก็ได้ นี่คือว่ามันหัว
เฮือกะหัวโอ้ ท่ามกลางคลองพี่น้องอยู่ท่ามกลางคลองเด้อนี่จ้ากลับจ้ากลับพี่น้องเอ้ยบาดนี้ กินอิ่มแล้วก็กลับ <laughs> บ่อิ่มบ่กลับ <laughs> อิ่มจนนัก
อิ่มจนเหือแซม
<laughs> อิ่มจนเนื้อแซมขาขาไปแบบบ่ได้แซมบ่ได้ขามาบ่ก็แซมเป็นตะหน่ายเลย
โอ้ยเสื้อผ้าเจ้าว่าจักกิโลอันแต่เสื้อผ้าอันนั้นก็ได้เออ
นักไข่ มันก็นักเติบเนาะเออโถมักใหญ่หนึ่ง
ท้องเฮาแล้วกันนะสองกิโลเลยได้อันนั้นนะมาเขียบ
เออ
นี่มาเขียบนี่ก็สองโลเลยนี่ ปลาแดกน่ะก็ประมาณสองโลเออปลาแดกนี่ก็
เป็น นักๆ วันนี้อยู่ในท้องอีกจะจักโลแต่
เออ
<laughs>
บ่ลดละบ่ละโลสองโล
คนเดียว
ไปว่ามีแต่ผู้น้อยๆกลับมามีแต่ตัวใหญ่
มันยังไว้อยู่นะ
สร้างเป็น
ห่วงแห้งอะดิทาง
เอออ๋อ
บ้านนะนะเอ้ย
ไม่เหมือนยังนะ
เจ้าสิขาดได้บ้านนะ
น้ำลาย
เขาบอกคือหมู
ท้องฟ้างามมันนี่
<laughs> ลองเบิดเลย
ทุกคนตอนนี้เรากำลังเมื่อนี่บางคนพักเพื่อน อาหารเป็นซุปเปอร์ กำลังพักทุกคนเลย พอจะจบงานจ้ามันค่ำมันมืดค่ำมาบัดย่านฟ้าฝนตก
กลับแล้วบัดนี้
จับของเขาจะรถ อยากได้ใจนะ
ใกล้สิฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง
ก็เลยอะไร ไงก็จับเอาหมดเลย เขาหนัก กินกับวะ เขาจะได้นับเปล่าย่อนะ กาแฟ กาแฟ ไม่เจอไหน มันมีนะ เที่ยวกินเยอะสิ อันเดียว ที่นี่นะไม่ก็
หอยเองคือตรงหน่อย มาทงตึงๆปะคือว่าใหญ่ <laughs> ใส่ทงอันนี้มันน้อยๆหนึ่งคือว่า
ไข่ไข่ก็ ไข่ ไข่ปลาแซลมอน เออหนาแล้ว
มันโหยกับเสือเปล่า
เออ
ไว้